สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาอีกแล้วจ้า พบพ้อกับสมพร ศรีพรหมเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มาเข้าครัวคือเก่าจ้า มายำไส้ตันกินกันเนาะจ้าเนาะ ไส้เฮาก็ลวกแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ พริกเฮาก็ตำแล้ว เฮาก็เอาบักพริกใส่เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งวิธีการยำจ้า เอาบักพริกใส่ เอาต้นหอมใส่ ต้นหอมที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้าเนาะ ก็มีบักนาวเนาะ เฮาก็บีบบักนาวใส่จ้า ทำการปรุงเครื่องจ้า ไผมักแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะจ้า เปรี้ยวหวานเค็ม แล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่ความชอบของเจ้าของเอง อันนี้ก็บอกตายโตบ่ได้ว่าสิเอาแบบใด ไผมักแบบใดก็ปรุงเอาแบบนั้นเนาะจ้า ไส้ตันเฮาก็ซื้อมาแล้วเฮาก็มาต้มก่อนเนาะจ้าเนาะ ล้างแล้วก็ต้ม ต้มแล้วเฮาก็มาหั่นให้มันเรียบร้อยแบบนี้จ้ะ หั่นแล้วเฮาก็เอาบักพริกใส่ เอาต้นหอมใส่ บีบบักนาวใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ ใส่หลายๆ ให้มันเปรี้ยวๆ เนาะจ้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาปรุงเครื่อง ใส่น้ำตาลลงไปจ้า โอ้ ทรงคือสิหวานแท้เนาะบัดนี้ เผลอใส่หลายแล้วมันนะ บีบบักนาวใส่เพิ่มก็ได้เนาะจ้าเนาะ เฮาก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไปใส่ เฮาก็สิใส่บัดนี้ รสดีจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เพื่อความกลมกล่อม ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวเฮาเนาะจ้าเนาะ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลย ใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้าเนาะ เรียบร้อยเฮาก็คนบาดนี้ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ ยำไส้ตันเฮา คนไปสักพักพู้นละจ้า ให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อน เฮาจั่งค่อยซิมเบิ่งบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ยำไปก็น้ำลายไหลไปนำเนาะจ้าเนาะ คิดอยากแหมจ้า ยำไส้ตันแซ่บๆ เผ็ดเปรี้ยวๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า วิถีชีวิตบ้านเฮา เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้เนาะจ้าเนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่จ้า ซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ความชอบของไผของมันเนาะจ้าเนาะ มักแบบใดก็เอาแบบนั้น บ่พอเฮาก็ใส่หยังเพิ่มเข้าไปอีกเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ มันบ่เปรี้ยวเฮาก็บีบบักนาวใส่อีกจ้า นี่ ฝากช่องน้อยๆ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง ก็บ่มีพิธีรีตองหยังหลายดอกจ้า ยำไส้ตันเฮา แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปจ้า ไปกินกัน